เห็นไก่ก็ดีใจเพราะว่ามันเป็นการสร้างฮักสร้างแพงที่ว่า
โอ้หื่นห่อ
การตัวพ่อตัวเห็นเขาก็เอาไก่ตัวเล็กตัวน้อย อันนี้ความเชื่อของเขาเจ้านี่งามแล้ว เอาไปเชื่อแล้วพุ่นนี้เอาสิเฮ็ดเมนูแบบแปลกๆนะกระเทินได้มาแวะเฮือนน้องสาวลิศเพิ่น ก็เลยมีเพิ่นสิผู้ขอตัวเห็นเฮาก็เลย ไปพอชาวบ้านที่เพิ่นคู่แบมาเฮาก็ขอซื้อเอาแต่หำมันล้วนๆนะเพราะว่า
อ่า
เฮามักกินนะ
ภาษาบรูว่าอะไรครับ
แตรน
ฮะ
แตรน
แตรน
แตรนแบะ
แตรนฮะ
แตรนแบะ
แตรนแว
แตรนแบะหรือแตรนกระเพ
อลิสหัวยังเมื่อกี้นี่
หัวปะแตรงนะ
เป็นคำศัพท์ของเผ่าบรูนะแตรนนี่คือห่ำแบ
อืม อ่ะวันนี้มาเห็ดกินเยอะ
ขออนุญาตบัตรคำด้วยเว้ามีสุภาพนิดนึงเพราะว่ามันเป็นคำศัพท์มันที่ว่าเป็นชนเผ่า
พื้นบ้าน พื้นบ้าน
คำศัพท์พื้นบ้าน แต่ว่าเฮาเฮ็ดกินหำแบนี่ตะกี้เขาก็ไม่เคยกินนะ ไปเห็นนั้นหมูเฮ็ดให้กินโอ้ติดใจเลยมื้อนี้ก็เลยนำสูตรมาลองเบิ่งว่ามันสิรสชาติมันสิเหมือนเดิมบ่ เอาครกมาให้ได้ละ
คง
โคกโคก เออ
อันนี้เขาเจ้าเอิ้นยังภาษาเจ้า
ลวก
รั่ว
ภาษาเจ้าหนนะ
อากาศลวกอันนั้นน่ะ
รั่ว
รั่วบ่ บ่แม่นตะปันเนาะ
ทำไม
ตะปันแล้วตำเข้า อ๋อ
อันนี้ต่างหากเลยเนี่ย
ภาษาบลูมือละคำ
เออ
มาเห็น <laughs> รู้ไอ้เนาะ อันนี้เด้
เปรี้ย
เปรี้ยอ๋อไม่แม่นบ่เปรี้ยตัวมันฟันไม้แม่นเนาะ บ่แม่นอาจูเนาะ
น่าจะเปรี้ย
อ๋อ
อืมอืมอืมคือกันนะ
ขอบเจอน้องอลิเพิ่น <laughs> เห็นภาษาไปเรื่อยๆมันจะก้อยดิบเลย
ดิบเลยป่ะ
โอ้เฮ็ดแบบดิบๆเลยนะ
โอ้ คือว่าบ่เคยกินก็สิได้กินมื้อนี้นะ
ถ้าว่าพอเริ่มไม่เคยกินก็ลองกินลองเบิ่ง รสชาตินี่บอกไม่ได้ว่าต้องกินก่อนจังเว้าได้
อืม
อธิบายไม่ได้เด้อเรื่องรสชาติเด้อ
น้ำลายไหลละ ฮะให้พ่อเพิ่นเฮ็ด ให้พ่อเพิ่นหาซิมเด้อพ่อหาซิมอย่างเดียว
พอเคยกินบ่
เออเคยอยู่
เออโอเค
ช่างก็ได้หมดเฮา
ไปสั่งก็ได้หมดเลย สบายเนาะ ลูกสาวนี่กินบ่ได้เนาะอลิสเนาะ
แต่กี้นี่เฮาปิ้ง ทั้งปิ้งทั้งจี้โอ้เสียรสชาติหมดเลย นะตัวนี้จะเป็นหนังหำมัน
หนัง
<laughs> ก้อยเสื้อน้ำเดียวหมดเลย
อลิสได้แต่ยิ้มเต็ม ล้างแล้วบ่อลิสเพนะเออบ่แม่นพักนะ
บอกอันนี้ หนัง
ล้างแล้ว
อันนี้หนังเนาะ
กัน
กัร์ กัร์ภาษาบรูเขาเอิ้นกัร์
กรัน
กัร์
เออเนาะ
กัร์
เออโอ้เรียนภาษาอังกฤษได้เรื่องเลย
โอ้โห
มี
แต่ภาษาอังกฤษนี่เว้าไม่เป็น
กระดกลิ้นนี่
เอาบ่ได้เนาะ
เว้าไม่เป็น มีได้
มันหันลิ้นไปนี่ได้เนาะ
เว้าภาษาบรูนี่ได้อยู่ได้
กรัน
กัร แปลว่าหนัง อันหนังที่เขาเบิ่งอยู่โทรทัศน์ได้เขาว่าเลยนะ
กันนั่งกัน
เอา
เบิ่งหนังคือกัน
หนัง โอ้
เดี๋ยวเขาเบิ่งในโทรทัศน์ได้
แต่ส่วนหลายเฝ้าตรีแถวอันอยู่เขตชายแดนเขาเอิ้นว่า ฟิล์มยิง
ฟิล์ม
ยิงฟิล์ม
ยิงฟิล์ม
ยิงฟิล์ม้
โอ
ฟิล์มน่ะคือหนัง
อันนี้นะยิงหนัง
นะ ยิงหนังบ่แถวนี้บ่
เอ๊ะ
อืม
อ๋อยิง
ยิงหนังแล้วแม่นเบิ่งหนัง อันนั้นยิงฟิล์ม
เอามื้อนี้ก้อยหำเบสู่เจ้าก็เคยกินบ่ กินลองเบิ่งเนาะ
บ่
เอาคำนึงนะ
คำหนึ่งก็ได้
ไม่ได้เนาะ
เป็นหยังจึงบ่อยากกิน บ่เคยกิน
บ่เคยกินดิบเลย
มีเคยกินเนาะแต่ว่ามันรสชาติมันจะแซ่บนะแอมนะ
บ่เคยกินดิบ
แอมสำหรับผู้มักดอกหว่า
ผู้บ่มักกันแล้วเนาะ
ในการก้อยหำนี่เราจะ ฝานซอยแบบบางๆเลยนะ จังซี่เลยนะทุกคนเลย ถ้าว่าผู้เริ่มไม่เคยกินเนี่ยลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ถ้าว่าเราปิ้งโอ้โหสีรสชาติสำหรับผู้มักดอกว่า
โอ้ยแฮมเบ้แบบดิบ
คอยโอ้โห หำดิบๆเลยนะ
ๆข้าวคั่วอันนั้นปรุงบ่ ปรุงเลยแหละสุกแล้ว
ภา ษาบรูว่าได้อันโคกับโคน
แอนดรีน
แอเจง
แอนเตรง
แอเจงเจงคือเขาโค
เบิ่งแล้วเบิ่งวิธีการปรุงนี่มัน
เป็นก้อนอะไรเลยเบิ่งเองเลย
มันได้เห็นให้ ไว้อยู่นั่นเจียบเปลืองปลางมันก็ยัง ของแท้ของแท้ คั่วเองเลย จากบ้านป้าคั่ว ข้าวไหม้หรือว่าคั่วข้าวคั่ว มันนอดีนะมันบ่
อืม
แอเจงเนาะลิ้นเนาะ
เออ
ก็มักขนาดแต่ว่า
สุดยอดเลยเนาะ
เป็นคำศัพท์เป็นภาษาพื้นบ้านนะ
นี่แบบม่วนแล้วบ่ภาษาเจ้าบ้านเจ้านี่
บ้านเฮาคือโดยเนาะแม่นบ่
ม่วนแล้วเนาะ
อืม
คันอื้อเลยว่าม่วนแล้วเนาะ
เออกับเออนี่คือกันเนาะแม่นบ่
เออกับเบอร์
คืออันเดียว
เออจะว่าเออกับเออ
บ่อื้อกับเออนี่คือกันบ่
ภาษาเจ้านะ
บ่คือกัน
บ่คือบ่ เอาคือว่าเออ ว่าอื้อ ครับความหมายอันเดียวบ่
เออนี่ พ่อใจเต็มร้อยบอกคำว่าเออนี่
พอ
เออเด้ฮะ50เต็มได้ไม่เต็มแน่เออ
หนาวกระดัง
50 ไปขอเออ
ดาวก็ได้ ถ้ามาโดยเด้ซะ โดยบ่เคยเว้า
บ่เคยเฝ้า
แต่ศัพท์ภาษาเพิ่นแล้วครับว่าก็ถือว่าสุดใจแล้วเนาะ สุดมกสุดใจแล้ว
เออ
ประมาณนี้เนาะ
สาวอลิสคั่วข้าวคั่วนะท่านผู้ชมเนาะนี่ คั่วดนบ่นี่ ฮะ
ก็เจ้า
จน
กาดอะ
จนมันดำเพิ่นว่า
เราว่าจนมันดำจนมันไหม้
เออ
ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าข้าวไหม้
เออ
เอาไหมเขากู้เขาไหมกู้จนไหม
ข้าวไหม้เนาะเออภาษาบ้านเฮาข้าวคั่วคั่วข้าว
โคจนมันไหม้
อืม
เออภาษาบ้านเพิ่นเอิ้นข้าวไหม้เนาะมาจันก็ได้เออมาเฮียนฮู้ไปนี่นะเนาะ
ได้หรือเปล่ายังบ่ ยังบ่
ยังบ่ได้บ่ซั่นนี่
โอ้จนมันไหม้มันดำปิ๊บๆเลย
ยังบ่ได้
จนมันดำเนาะเพื่อ ตำออกเนาะข้างในก็ยังขาวอยู่แม่นบ่
เดี๋ยวเขาทาเขาโคจังเก็บไว้
เออ
เออทางเขาคั่วนั่นแหละรีบก่อน
นี่แหละเนาะสาวงามบ้านป่าเฮ็ดกินเป็นหมดนี่สบาย
เมนตังอูเนี่ย
ก็แม่น
แต่แม่นบ่แม่น
Bentuk masih tak
ฮะ
โอเค
เออไปไปไปอาลิสไปนั่นแหละเป็นพระเอกได้มันนี้เนี่ย นะ แต่ละคลิปที่ประตุกเดินทางมาประตุกเป็นพระเอกเอง มันนี้ไอพี่เป็นถ้าเป็นพระเอก เนาะหลังจากเฮา
เอา โอ้ยเลยตะปะเนยเลย
ผูกคอโตแขนมัดเป็นอ้ายเป็นพี่เป็นน้อง
เป็นน้องสาวแล้วมัน
เป็นน้องสาวแล้วบัดนี้
อย่าชื่อว่าซุมเฮาไปจีบผู้สาวเด้อ
หาย เออ หายก็ได้ได้ไหมเนาะ
คือน้องสาวเด้อ อายนะไอ้ฮักไอ้แพงนะอย่าไปว่าซุมเฮาไปจีบผู้สาวเด้อ
หายน้องก็ได้ป่ะ มุมนี้น้องถ่ายตลอดเลย มุมนี้ ถ่ายน้องสาวตำเจียวโปร่งโปร่งโปร่งหันหน้าเขานี่ละ
โอเคละอ่ะโอเคละตำเลย
แปะ
เอาธงเกลือออกเนี่ยมันบัง ธงเกลือนี่นะตัวหน้านี่
จบบ่อย
บอตำเจ้าบอเจ้าบอย
ไอ้จบเนี่ย
เจ้าบอยนี่
เจ้าบอยละ
เสื้อเกลือ
ใส่เกลือให้มันเรียกไว้คนละ
ใส่เกลือ
แต่มีเสื้อเกลือมันนั่นแหละ เสื้อน้อยเข้มน้อยเสื้อลายเข้มลาย เนี่ย การก้อยฮัมเบ้เฮากะ มีเพิ่นหลายดอกอาหาร เครื่องปรุงก็มีผักเทศ
นี่
ผักโบและโหชิเคอร์ได้ตามความมักของเพิ่นของมัน แล้ว ขาดไม่ได้คือข้าวโค อันนี้จะเป็น ฮัมแบ้จะเป็นซีน
แม่ของแท้
ฮัมแบ้ ภาษาบรูนี่ว่าตั้งฮะแตรน
แตร
กับมะนาวตามความมัก เดี๋ยวสิ เอ็ดทำก้อยเขาเอิ้นว่าก้อยฮัมแบ้เฮ้ย เพื่อกิน เอ็ดซูโบตกกับเบาจันกินก่อนอันนี้กินนะ
ใจได้นะ
บ่
มีกินเนาะ แกปิ้งชูกินบ่
กิน
กินเนาะ
ปิ้งห้ามเรากิน
ปิ้งหำ
ก้อยดิบเราบ่กิน
ก้อยหำบ่กินปิ้งหำกิน
ตัวไหนที่ว่าดิบดิบดิบเราบ่กินเนาะ
โอ้ยเรือได้เป็นลูกเพอนี่ถือว่าโอเคเลยอลิส แซ่บบ่แซ่บบ่เอาตีกันเด้อบ่จันเด้อ
โอ้ยแซ่บ
ซิมฝีมือถือว่าสุดยอดแล้ว
ข้ากันเลงเตียวนะ
เล่งบ่ คำว่าเล่งมันยังแข็ง แม่นแข็งบ่ แข็งกับเล่ง
เร่งแข็ง นานเละเนาะ
แต่ใจเจ้าบ่แข็งที่ใจ
แนวก็ดังนะ
อ้าวนาวกระดังนางกระดาว
นั่งก็ได้นั่งก็ได้ ไปยัง
เด้อโหเจ้าเด้ออันนี้เด้อ โอ้ยผงชูรส
เอาใส่ลายเสียบลาย
เสื้อน้อยเสื้อน้อยเสื้อหลายเสื้อหลาย
ไปปืนฮะ
เออแปะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
ยำมันเค็ม
เล็กจะกินไก่เหรอ
พริก บริโคเลยน้องลงไปเลย
จะไม่เจาะนะ
วาย
เอาละใส่
ไว้
ปรุงก่อน เอา ใส่ส่วนถุงมือ
สูตรเพิ่นไหนนี่นะ ปะบ่ได้เลยสูตรนี่ได้
เอาไปขัดมันนะ
อ้าวเฮ็ด ขลุ่น มันเข้าเนื้อเข้าหนัง ชื่อเด้อลิเดอร์มูน่าพ่อยากละก้อยให้พ่อกินมันนี่เด้อ เห็นบ่
บ่มีห้ามมัน
เห็นเขาโคบ่ให้อะไร
โอ้ยหำ
ขอซื้อน้ำเขา
เนี่ยช่างงวดหยุดล่างมันไกลมากปาดเอาเลย
เอาแต่หำ ปล่อยมันไปเลยนี่
อันนี้คือเจงภาษาบรูเอินเจง
เตรง
ป้าไม่ได้
เตรงนะเขาคั่วนะเขาไหม้นะ
โคเออเยี่ยม ซื้อมาเลย
ตกลงเลยครับ
รอบสองนะ เดี๋ยวคือบตุกซีมก่อนก็ได้ คอยผู้เฮ็ดนี่มันไม่ได้ซีมนะ เป็นจะกินหรือเปล่า
ไปน้ำตกเตียว
มีเป็นเยอะเลยป่ะ โอ้ยภาษาเห็ดแซ่บๆอันนี้เรามีเป็นเยอะเลย
คันบ่ฮู้นี่เจ้าว่ากิน
เป็นเด้อ
ลองวะ
เอาลอง
ลองดูวะ
จัดไป
หาตอนกันเด้อนี่ เอาตัวนี้โลดนี่ตัวแม่นมันโลดนี่
ก้อยหำ
ลองซิมมันก่อนทำผสมไหม โอเคเลย
เกลือไปโนโอเคบ่
โอเคเลยนะ
อ่ะโอเคแล้วโอเค
โอเคเลยครับผู้ชม
เอาลิซิม
มีลองบ่ครับ
บ่
แซ่บโอเคนะครับ
เมนูก้อยหำแบนะ
ครับ พริกต้มพอดี
เรียบร้อย มันแม่กี้
ไปตักอยู่ห้อง แม่ดิ ที่ใกล้
เจาะ
กระโดดไอ้ช่วย
ได้แล้วเอาไปนั่นป่ะ ได้แล้ว
เจาะคือเจาะกระตอก
เจาะกระตุก
ก็เจอเลยนาย
ที่เขาโตเลย
ในนั้นเจอ เกี่ยวสิ
เจียวใส่
เอา
ไอ้นั่นจะงาน
เอาตั้งงานนี่บ่ นี่ไอ้ช่วย โอ้มีไส้เกี๊ยวตีนเมนู
อายเพิ่นได้เป็นคนเฮ็ดนี่ แซ่บๆอันนี้เขาเอิ้นว่า
โอ้อายของอลิส
คั่วไก่บ้านป่ะ เมนูคั่วไก่บ้าน สูตรอายอลิส
ไม่หิ้งเลยตีไม่หิ้งตะกี้เลย
พักสูตรเราเฮ็ดปรุงที่เดียวแล้วก็แล้วเลย
อ๋อ ดอกเอ็นไว้
Apa? Chào mình lại còn
จ้าพนอยเลย ตะวัน อ๋อ
Đã cái tên.
โอเค
ก้อยหำ
เอเปรียเลยนะ
อีเปรีย อีเปรียนะ
เอเปรีย
อีเปรีย
เป็นยัง
พา
ฮะ
เปรีย เปรียอะไรแปลว่าพา มักนาวมักนาวในภาษาเจ้าอันนี้
มะนาวกัน
มักนาวคือกันเออ
อย่าว่าญาแจงโมเมนต์แจงในภาษาเวียดนาม
เป็นเจียวส้ม
วิธีปะเป็นแบบนี้นะ
หวานมือนะ
จุดท้ายเลยไอ้เจ้
เอ้ยอายพี่จ๊ะ
คือว่าบ่ อยู่ผู้เดียวกันแล้วนะ
โอ้ คักแต่อาหารเนี่ยท่านผู้ชมเนาะเมนูบ่ธรรมดาเนี่ยคั่วไก่บ้าน สูตรของเพิ่นก็คือปรุงที่เดียวเลยผักมีซีโซเนาะ
ลงพร้อมกันเลยน้ำก็เสิร์ฟพร้อมเดียวเลย
แล้วก็ เผ็ดเกลือแป้งนัวเอาลงบาทเดียว น้ำบาทเดียว เฮ็ดแบบคักๆเลยเมนูมื้อนี้นะมาซิมนำกันรสชาติสิเป็นจังได
ตีนไก่ของหูไก่นี่เพราะว่ามันเป็นการสร้างฮักสร้างแพงที่ว่า มีการผูกคอตัวแหนเขาจะเอาไก่ตัวนั้นเขาจะมาเบิ่ง
ห่อหุ้มขนาดนี้
อันนี้ความเสื้อของเขาเจ้านี่งามแล้วนะเพราะว่า
งามสุดแล้วนี่
มันจุ่มเดียวเด้ มันจุ่มเดียว ถือว่าความแบ่งแยกความสามัคคีเนี่ยบ่มีเลยฮักแพงกันคักแน่เลยนี่
คัน
เกี่ยวกอดเอากันเลยนิ้วแต่ละนิ้ว นะ
หักเพลงมัดพ่อมัดแม่มัดลูก
ฮักแพง ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งอายผู้มาแล้วกับเจ้าของเฮือนแล้วก็ทั้งแค่นี่ฮักแพงกันขนาดเลย
มัดอ้ายมัดน้องเลยนั่น สุดๆเลยนี่
บ่มีทั้งติ
บ่มีนาติเลย ติบ่อนใดติอ้ายบ่อนใดวะ
นี่ตามความซื่อ ตามความซื่อ
ไป โอเค นิดยอมแพ้บ่ เอาไปได้บ่ เอาไปเข้าได้สีหอมได้
เอาไปเชื่อเลยผู้นึง
มันเอาลูกมัน
เอาลูกว่ะ
มาบ่ได้กิน
เอาละกินก็มากินน้ำกันได้
อ๋อกินแล้วอ่ะ
อะไร
กินแล้ว
ก็พูดกันนั่นเลย
มีมันปลาลงใหม่
กินแล้วกินมันสองตีน
กินกล้องแล้วกิน
ถ้าว่าผู้เลือกกินตีนนี้กินตีนเดียวนี่ไม่ได้นะ เอาเอิญว่าคาร่ำกินเบอร์สอง ใช่ป่ะ กินลองไหม เลือกยากอันนี้
ขันชมพุทธ
แล้ว
หน่วยหนึ่ง
กันในนี้แหละบ่ กินหุ้มกินห่อกินตุ้ม กินโฮม กันในนี้แหละบ่ กูเฮ็ดระบบกินจะนอกไปซะ
บ่กินอ่ะลูกมันหายมือไปหลาย
มีบางลงไม้
นี่ไปหาหน่อไม้
ช่วยบ้าง
เราบ้าง
โอ้รถจริงเนาะ
โอ้ยมือเลยกิน
มือเลยนะ
แล้วมันได้คำสั่งเรา
อันนี้ค่ายแต่เฮิร์นไก่ทางเนาะ
เอ้ย
คือทางนี่เขาแห้ง
เตะเลย
ขนาดไก่เนี่ย
พี่เกินเข้า จะด้วย
ด้วย
ละ
กระตุกนี้พอซื้อมาบ่หรือเฮ็ดเอง
ซื้อ
ซื้อเนาะ เป็นโยมมันบูฮันเนี่ย
เช้า
ครับ แต่ว่าลงยาวไว้เลย
Cái đóเลยเริ่มมาไตอ่ะ
จะโดยเรื่อยเตยได้
เอามา เอาจิมเพก เริ่มมาเริ่มเอ็ดได้เลย.